เครื่องเดิมนะครับ แห้งๆเลยคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิม นะครับ เสียงเครื่องก็โอเคนะครับนี่ นะครับเสียงเครื่องโอเคฝากระโปรงเดิมนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนอแล้วนะครับ คันนี้ก็ผมเป็นกระบะตอนเดียวนะครับมิตซูบิชิ L สองร้อยคันนี้จดทะเบียนปีสามห้านะครับ ราคาแค่หลักหมื่นนะครับคันนี้ขายอยู่ในราคาแค่ หลักหมื่นวิ่งเข้าไร่เข้าสวนนะครับใครที่อยากจะได้รถ ไปไว้ใช้งานนะครับ ตามทุ่งไร่ทุ่งนา แนะนำคันนี้ครับผม มิตซูบิชิ L สองร้อย สีขาวคันนี้เนาะส่วนรายละเอียดรถคันนี้จะเป็นยังไงสวยแค่ไหนโดนใจกันหรือเปล่าติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับนะครับ L สองร้อย คันนี้นะครับจดทะเบียนปีสามห้าสีขาวนะครับสีสวยอยู่นะครับนี่ นะครับคันนี้นะครับพวงมาลัยธรรมดาไม่มีแอร์นะครับเป็น power นะครับ อ่าคันนี้ขายตามสภาพนะครับสีก็สวยไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับใครที่อยากจะได้รถวิ่งเข้าไร่เข้าสวนบรรทุกฟางบรรทุกมันบรรทุกข้าว ช่วงหน้านาหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่าแนะนำคันนี้เลยคันนี้เปิดอยู่ที่ราคาอ่าหกหมื่นนะครับหกหมื่นแปดพันบาทนะครับ หกหมื่นแปดพันบาทนี้ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับหกหมื่นแปดพันบาท ต่อรองได้ไฟตาดีนะครับใช้ได้ทั้งสองด้านเลยนะครับไฟตาไม่แตกไม่ร้าวนะครับ รถคันนี้ป้ายทะเบียนบอยไม้จอจานนะครับหกแปดเก้าจังหวัดชัยภูมิแต่รถจอดอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปดเบอร์โทรอยู่ด้านล่างติดต่อหาส้มแบ้โดยตรงเลยนะครับ อ่าหกหมื่นแปดพันบาทนะครับอันนี้หกหมื่นแปดพันบาท สีสวยนะครับ ล้อเป็นล้อขอบกระทะยางดีสี่เส้นนะครับดอกยางใช้กันเหลือๆเลยนะครับนี่วิ่งเข้าไร่เข้าสวนสบายเลย นะครับได้ยางใหญ่ด้วยล้อใหญ่ด้วยนะครับคันนี้นะครับภาษีไม่ขาดเด้อนะครับถึงปีหน้าเลยนะครับปีหกแปดนะครับสองมิยอปีหกแปดกระจกหน้าดีไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะครับ ฝากระโปรงเดิมพวกนี้เดิมหมดนะครับมิซู L สองร้อยคันนี้ เครื่อง สองจุดห้า นะครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ วิ่งเข้าไร่เข้าสวนสบายเลยนะครับ ราคา หกหมื่นแปดพันบาทโอ้ด้านนี้ล็อกไว้นะครับเดี๋ยวต้องเปิดด้านโน้น ฝาท้ายก็กระบะนี้ไม่มี liner ให้นะครับนี่นะครับอาจจะมีข้าวมั่งเจ้าของเดิมเอาไปบรรทุกข้าวอยู่ นะครับช่วงนี้บรรทุกข้าวนะครับวิ่งตามรถเกี่ยวข้าวก็ได้สบายเลย นะครับ อ่าชัดซีดีช่วงล่างดีนะครับวิ่งทางไกลสบายเข้าไร่เข้าสวนโอเคเลยเนียบเลยนะครับ ใครที่อยากจะได้รถวิ่งเข้าไร่เข้าสวนนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดเล่มพร้อมโอน นะครับ มิตซูบิชิ L สองร้อย คันนี้นะครับ ให้ดูช่วงล่างกันก่อนนะครับ ชึบ คันนี้ไม่มียางอะไหล่ให้นะครับแต่ช่วงล่างดีนะครับ กระบะไม่ผุเลยนะครับนี่ นะครับกระบะไม่ผุโช้คดีแหนบดีนะครับ อ่าหกหมื่นแปดพันบาทนะครับ หกหมื่นแปดพันบาท ต่อรองได้นะครับ ใครอยากจะมาดูรถให้โทรหาส้มแบ้ก่อน โทรมาเช็คก่อนว่ารถยังอยู่ไหมนะครับเผื่อเข้ามาแล้วรถขายไปแล้วก็เสียเวลาเข้ามา โทรว่าเราจะไปดูรถคันนี้นะครับ รถยังอยู่ไหมนะครับให้โทรมาก่อนเด้อนะครับฝาท้ายโอเคเปิดง่ายครับนี่ นะครับ วิ่งตามรถเกี่ยวข้าวสบายเลยนะครับใครที่อยากจะได้รถไปไว้ใช้งานนะครับราคาถูกๆนะครับ อ่าคันนี้ หกหมื่นแปดพันบาทนะครับสวยงาม ไฟท้ายแตกนะครับด้านนี้นะครับ ตัวนี้มีตำหนิมีไฟท้ายแตกนะครับ หกหมื่นแปดพันบาทต่อรองได้นะครับ ช่วงล่างดีโช้คดีแหนบดี ชัดซีสวยไม่เว้าไม่แหว่งชัดซีไม่ผุ คันนี้นะครับมิตซูบิชิ L สองร้อย นะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับนี่ เจ้าของเดิมไปหุ้มมาใหม่นะครับ อ่าไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะครับสวยงามอยู่พวงมาลัยธรรมดา ประตูไม่ช้ำนะครับ กระจกมือหมุนนะครับนี่นะครับ กระจกมือหมุนนะครับ ประตูไม่ช้ำ ประตูด้านนี้ก็เปิดได้ครับนี่ นะ นะครับ กระจกมือหมุนเหมือนกันนะครับ เกียร์พวกนี้ใช้ได้หมด นะครับเกียร์ธรรมดา ห้าสปีดนะครับเบรกมือเบรกมือใช้ไม่ได้ แอร์ไม่มีนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับเอาแบบรวดเร็วเลยร้อนนะครับตอนนี้ นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับทีเดียวติดเลยครับนี่ นะครับม่านวัดใช้ได้นะครับ ม่านวัดใช้ได้ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกหมดนะครับ ไฟใช้ได้ปกติแต่ดังนะครับ ที่ปัดน้ำฝน โอเคใช้ได้ครับ อ่า สวยงามนะครับเอาเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงนี่เลยครับห้องเครื่องของ มิตซูบิชิ L สองร้อย คันนี้นะครับ ของเครื่องเดิมๆนะครับนี่ เครื่องเดิมนะครับ แห้งๆเลยคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิม นะครับ เสียงเครื่องก็โอเคนะครับนี่ นะครับเสียงเครื่องโอเคฝากระโปรงเดิมนะครับ แบตเตอรี่ก็โอเคไฟยังแรงนะครับ นะครับราคา หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาท ฟังเสียงเครื่องได้เนี่ยนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับวิ่งเข้าไร่เข้าสวนสบาย สำหรับท่านใดที่อยากจะได้ ลดราคาถูกๆนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทนี้ต่อรองได้เด้อนะครับ น้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่ดัน นะครับ สวยพร้อมใช้งานราคาต่อรองได้นะครับ ใครจะมาดูรถให้โทรมาก่อนนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ อ่า สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ มิตซูบิชิ L สองร้อย กระบะตอนเดียวคันนี้นะครับเปิดอยู่ที่ราคา หกหมื่นแปดพัน บาท หกหมื่นแปดพัน บาทนี่คือต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ รถจอดอยู่ที่จังหวัดสกลนครใครจะมาดูรถมาให้โทรมาก่อน เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับให้โทรมาก่อนเด้อ ส่วนคลิปหน้าจะพาไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ส้มแบ้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ